โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาฟังคำทำนายนะครับ คือคลิปนี้คือคลิปดูดวง คลิปนี้คือคลิปดูดวง ดูดวงอะไรวะเนี่ย ดูดวง การงานนะครับ การงานและการเงินสำหรับชาวราศีต่างๆนะครับ คลิปนี้คือคลิปดูดวง การงาน และการเงินสำหรับชาวราศีต่างๆ สถานการณ์ทางการงานและการเงินที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนตุลาคมนะครับ เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ยัง รับชมอยู่แล้วก็มีคอมเมนต์ที่ดีมาให้นะครับ ส่วนคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยผมบอกอยู่เสมอว่า คืออยากจะให้ฟังคำทำนายดวงเนี่ยด้วยการใช้วิจารณญาณแล้วก็ฟังแบบขำๆไปนะครับ ไม่อยากให้เอาดวงมาอยู่เหนือการตัดสินใจของเรานะครับ เพราะว่าการตัดสินใจของเราเนี่ย เราตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเอง และก็ได้รับผลกระทบที่เราตัดสินใจด้วยตัวเองทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีที่จะที่จะได้รับกลับมา ซึ่งเป็นผลจากการตัดสินใจในการปฏิบัติตัวของเราในตอนนั้นๆ ซึ่ง หมอดูไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตเราได้ ถ้าเขาทำนายให้เราต้องทำเช่นนี้ หรือทำนายให้เราต้องเลือกทางเช่นนั้น แต่พอเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ยเขารับผิดชอบชีวิตเราไม่ได้ เราต้องเจอมันด้วยตัวเอง เราเจ็บเอง เราเจ็บปวดเอง เราสุขเอง เราทุกข์เอง ทุกอย่างเรารับด้วยตัวเอง ไม่ใช่หมอดูมารับกับเรา หรือว่ามาเจอกับเรา คือเราต้องเจอสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ การดูดวงเป็นเหมือนกับไกด์อย่างหนึ่งนะครับ คือถ้ามันดีเนี่ยเราก็รับฟังแล้วก็เก็บเอาไว้ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ใจแค่นั้นเองนะครับ ชีวิตเราเราได้คิดเอง อย่าให้หมอดูหน้าไหนมากำหนดชีวิตเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังคือคือถ้าผมพูดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะเบื่อนะครับ เพราะว่าผมพูดแบบนี้ทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ที่ผมพูดแบบนี้บ่อยๆ เพราะว่า คือถ้าคนฟัง รุ่นแรกๆเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับ ว่าทำไมผมต้องพูดซ้ำๆเพราะว่าคือผมอยากให้เชื่อมั่นในตัวเองจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคนมาฟังรุ่นหลังๆเนี่ยถ้าเคยเปิดดูผมครั้งแรกเนี่ยก็เขาจะไม่เข้าใจว่า ทิศทางของมุมมองในการดูดวงของผมเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ผมผมเน้นย้ำว่าเราอยู่เหนือดวง เราเป็นคนควบคุมชีวิตตัวเราเองทุกอย่าง ไม่ใช่หมอดูหน้าไหนจะมาควบคุมชีวิตเรานะครับเออเราต้องกำหนดมันเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าราศีต่างๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วงเดือนตุลานี้เนาะ ครับผมโอเคครับ ชาวราศีพิจิกนะ ชาวราศีพิจิกคือชาวราศีที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้ก็คือคลิป การงานและการเงินสำหรับชาวราศีพิจิก ในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ราศีพิจิกจะต้องเจอกับเรื่องราวเช่นไรในเรื่องการงานและการเงินนะ เดี๋ยวมาฟังนะครับ การงานและการโอ้โห คือ ไม่รู้นะ คือทำไมเดือนเนี้ยเดือนตุลาคมเนี้ย หรือว่าอันนี้อันนี้ผมมองในแง่ดีนะหรือว่ามันอาจจะเป็นพายุ เป็นพายุระยอก ระลอกนะระยอกเป็นพายุระลอกหนึ่งที่พัดเข้ามาโจมตีคุณก่อนจะเข้าสู่เดือนเกิดของคุณ อ่าเดือนเกิดของคุณคือเดือนพฤศจิกายนแล้วคลิปนี้คือคลิป ตุลาคมเดือนตุลาคมทำนายเดือนตุลาคม ภาวะการงาน เหนื่อยมากผมบอกนะว่า ราศีพิจิกในเดือนตุลาคมเนี่ยการงานเหนื่อยมาก ต่อสู้ดิ้นรนฟันฝ่าอดทน ใช้แรงกายแรงใจอย่างสูงในการฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ที่จะกำลังจะเข้ามา และกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งผมมั่นใจว่าต้องเกิดแน่เพราะไพ่หลายๆใบในกลุ่มไพ่การงานเนี่ยมันเทไปแต่เรื่องอุปสรรคมันเหมือนกับมันเหมือนกับเรดาร์ที่มันจับเป้าอยู่อะแล้วไพ่ทุกใบที่เป็นปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันมารวมกันอยู่ที่ชุดนี้ ความจริงแล้วนะความจริงแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นไพ่แบบอื่นคือเป็นไพ่ดีๆเป็นไพ่อะไรมาเข้ากันไปในชุดของคำถามที่เกี่ยวข้องกับการงานเนี่ยแต่เผอิญว่ามันมีแต่อุปสรรคมารวมกันหมดเลยมีแต่ไพ่อุปสรรคมารวมกันมันล็อกเป้าที่เป้าหมายเดียวอะคือราศีคุณ บอกไว้อย่างนะว่าต้องเหนื่อย ผมไม่รู้หรอกว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นยังไงชีวิตการทำงานของแต่ละคนเป็นยังไงใครเป็นข้าราชการใครเป็นลูกจ้างใครเป็นผู้ใช้แรงงานใครเป็นเจ้าของกิจการผมไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่ผมรู้นะดูจากหน้าไพ่นะคุณต้องเหนื่อยแน่ๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแต่เหนื่อยแล้วมันเหมือนต้องเช็ดเหงื่อคุณเข้าใจครับว่าคำว่าเหนื่อยแล้วแบบ มันบวกความท้อไปด้วยมันบวกความท้อต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากในการฟันฝ่าอุปสรรคในด้านการงานอุปสรรคมีไหมมีแน่นอนนะครับ เรื่องคนรอบข้างภาวะแวดล้อมหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านงเจ้านายหรือว่า หน้างานปัญหาหรือว่าภาวะกดดันในเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานมีถาโถมเข้ามาไหมคุณเลือกดีกว่านะครับผมบอกว่าคุณเลือกดีกว่าว่าคุณจะเจอกับปัญหาอะไรอ่า <coughs> ไม่มีสิบล้อไม่ใช่คลิปอนุชานะครับอ่า คุณเลือกดีกว่าว่าคุณจะเลือกสู้กับปัญหาไหนนะครับผมคิดว่าตัวเลือกเหล่านั้นนะมันมันเรียงกันเป็นตับเลยให้คุณจิ้ม จิ้มหมายถึงอะไรคือจิ้มเลือกเลยว่าจะจะจะสู้กับใครก่อนนะครับ <laughs> จะสู้กับเพื่อนร่วมงานก่อนหรือว่าจะสู้กับภาวะเจ้านายก่อนหรือว่าจะสู้กับแรงกดดันในด้านการงานก่อนหรือว่าจะสู้กับความหวังในด้านการงานที่มันยังไม่เป็นจริงก่อนหรือว่าจะสู้กับ อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคุณเลือกจิ้มเอาเลยเดือนตุลาคมอะนะครับเพราะไพ่ไพ่ไพ่มันชัดขนาดนี้อ่าผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะเจออะไรแต่ไพ่มันชัดเรื่องการเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ ถึงได้บอกไงว่าเลือกจิ้มเอาเลยว่าจะสู้กับอะไรก่อน เพราะมันมาแน่ๆนะครับมันมาแน่ๆไม่หนึ่งเรื่องก็สองเรื่อง ที่เป็นปัญหา ถึงได้บอกไงว่าเช็ดเหงื่อรอเลยนะครับเช็ดเหงื่อตอนนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเช็ดเผื่อไว้วันข้างหน้ามันจะไม่มันจะไม่ได้ท่วมหน้าเพราะมันต้องมาท่วมแน่นะแต่ว่า อย่างน้อยก็เช็ดเหงื่อเก่าไปก่อนเพื่อรอรับเหงื่อใหม่ในเรื่องการงานคุณต้องเจอปัญหาและอุปสรรค ถามว่าพูดว่าจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคขนาดนี้เน้นย้ำขนาดนี้แล้ว เฮ้ยมันจะต้องแย่หรือว่าต้องเลวร้ายหรือขนาดต้องหน้าที่การงานพังหรือว่าเจ๊งหรือว่าทนไม่ไหวลาออกหรือว่าโดนกดดันหนักจนทำให้เราแบบอยู่ไม่ได้หรือว่าการงานสิ้นสุด มันเป็นแบบนี้หรือเปล่า คือมันก็แปลกอยู่เหมือนกันที่ จะใช้คำว่าแปลกหรือใช้คำว่าโชคยังดีก็ได้นะครับจะใช้คำว่าแปลกหรือหรือโชคยังดีก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าในบรรดาไพ่ที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงที่ถาโถมเข้ามาเนี่ย สิบล้อสิบล้อ ในบรรดาไพ่อุปสรรคหรือไพ่อะไรต่างๆนานาที่ถาโถมเข้ามาในเรื่องการงานเนี่ย มันไม่มีไพ่ใบไหนที่เป็นไพ่จบสิ้นหรือว่าเป็นไพ่ย่ำแย่หรือว่าเป็นไพ่ สิ้นหวังหรือว่าเป็นไพ่ที่สิ้นสุดอย่างเจ็บปวดหรือว่าอะไรอย่างนี้คือมันเป็นไพ่อุปสรรคก็จริงไพ่เหนื่อยก็จริงไพ่ท้อก็จริงแต่ว่าไม่มีไพ่ร้ายถึงขนาดจบสิ้น ไม่มีไพ่ร้ายถึงขนาดจบสิ้นหรือว่าไม่ไพ่ไม่มีไพ่ร้ายถึงขนาดถูกไล่ออกหรือว่าไม่มีไพ่ร้ายถึงขนาดหมดกำลังใจที่จะทำงานต่อไป หรือว่าธุรกิจเจ๊งไม่มีไพ่ชุดนั้นขึ้นมา อ่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องวอรี่นะครับ แป๊บนะดูก่อนดูเพื่อความชัวร์อีกทีหนึ่ง เออใช่ใช่จริงๆนะครับมีไพ่อุปสรรคแต่ไม่มีไพ่ร้ายถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมคิดเอานะเอาตามภาพรวมๆที่ผมคิดนะผมคิดว่างานคุณเหนื่อยแน่มีอุปสรรคแน่ท้อแน่แล้วก็ต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากในการต่อสู้กับอุปสรรคที่ถาโถมเข้ามาภายในช่วงเดือนตุลาคมแต่ถามว่ามันล้มมันท้อมันแพ้มันล้มเหลวมันหงายท้องมันพังภาพมัน จบเห่ไหมมันไม่จบหรอกผมคิดว่าคุณยังไหวอยู่คุณยังสู้ได้อยู่และคุณยังมีพลังกายพลังใจในการที่จะฟันฝ่าให้มันผ่านพ้นไปจนกว่าจะเข้าสู่เดือนเกิดของเราเองเพราะว่าคิดในใจคิดในแง่ดีคือเฮ้ยอีกเดือนเดียวเว้ยอีกเดือนเดียวก็ถึงเดือนเกิดเราแล้วนะครับอ่า อีกเดือนเดียวก็ถึงวันเกิดเราแล้วนะอ่า ใจคอมึงจะวิ่งตลอดเลยโอ้โหไม่หยุดเลยไงวะเนี่ยทุกคลิปที่กูพูดเนี่ยโอ้โห มึงหลีกไปขี่ทางอื่นไม่ได้หรือไงโอ้โหตายห่าแล้ว นะคือคือ คือมันโอเคนะครับมันโอเคดูจาก ดูจากไพ่แล้วมันมีความใจสู้อยู่นะครับมันยังผ่านพ้นไปได้และ อย่างที่ผมพูดไงว่าอีกแค่เดือนเดียวก็วันเกิดเราแล้วบางทีวันเกิดเราเนี่ยอาจจะเราอาจจะได้พบสิ่งดีๆเป็นของขวัญวันเกิดอาจจะได้พบเรื่องดีๆอาจจะได้พบ นิมิตหมายที่ดีในวันเกิดเพื่อเป็นการผ่านเข้าสู่อายุใหม่ก็เลย ในเดือนตุลาคมเนี่ยก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤศจิกาเนี่ยมันก็เลยเจอปัญหาถาโถมเหมือนกับว่าคลื่นระลอกสุดท้ายเพื่อลองพิสูจน์ดูซิว่ามันจะไหวไหมบางทีมันอาจจะแลกมาด้วยความสำเร็จหรือว่าสิ่งดีๆใน ในในในเดือนเกิดเราในเดือนหน้าก็ได้นะครับอ่าเนาะลองมองในแง่ดีเข้าไว้แล้วกันนะครับอ่าเดือนตุลาคมนี้ก็สู้ๆไปก่อนนะครับเรื่องงานเนาะ ส่วนเรื่องเงินนะครับโอ้โหเหมือนกับจริงๆแหละเหมือนที่ผมพูดแหละเหมือนมันถาโถมมาอ่ามันเหมือนกับระลอกคลื่นที่ เฮ้ยจะถึงเดือนเกิดหมดแล้วเว้ยกูต้องแบบจัดหนักหน่อยว่างั้นเออคือเหมือนแบบว่าให้เราแบบเจอเรื่องราวไม่สบายใจเต็มที่แล้วพอเข้าสู่เดือนเกิดเนี่ยมันจะอาจจะได้เจอเรื่องดีๆนะครับเออ เดี๋ยวดูก่อนนะก่อนจะกลั่นกรองคำพูดมาดูดูก่อน การเงิน การเงินนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กดหยุดไปนะเพราะเนื่องจากผมทบทวนว่าที่ผมหยิบไพ่มาเนี่ยไพ่มันจะออกมาเป็นในทิศทางไหนนะครับ คือพยายามจะหาจุดดีนะพยายามจะหาจุดดีในเรื่องการเงิน แต่มันไม่เจอไง <laughs> คือ ในเดือนตุลาคมเนี้ย ต้องเจอปัญหาหลายด้านหน่อยนะครับต้องเจอปัญหาหลายด้านมากนะเออ การเงินไม่ค่อยดีนะการเงินระวังชักหน้าไม่ถึงหลังระวังติดขัดระวังหาทางออกไม่เจอ เรื่องหนี้สินถ้าใครยังมีเรื่องหนี้สินอยู่ปัญหาหนี้สินจะถูกกดดันอย่างหนัก นะครับเออทำทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหหาเอ้ยจะเอายังไงดีวะหรือว่าปัญหาการเงินเนี่ยมันปะทุ มันไม่ใช่เรื่องดีนะดูจากไพ่ภาพรวมเนี่ยในเรื่องการเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีอย่าค้ำประกันใคร อย่าเซ็นรับรองใครเรื่องทรัพย์สินเงินทองใดๆทั้งสิ้นอย่าเสี่ยงต่อให้เป็นญาติเป็นโคตรเหง้าสักราชเรารักกันแค่ไหนผมเตือนว่าอย่าเสี่ยงรอเดือนหน้าก่อนก็ได้นะบอกเออถ้าถ้าเขารอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอแต่ว่าถ้าเราเซ็นค้ำประกันอะไรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะอะถ้าเซ็นถ้าเซ็นค้ำประกันให้ให้ ให้ลูกหลานเงี้ยอะถ้าเซ็นค้ำประกันให้ลูกหลานในเรื่องการเรียนเงี้ยอ่าเซ็นค้ำประกันลูกหลานในเรื่องการเรียนเซ็นค้ำประกันคนรู้จักในเรื่องการทำงานอะไรเงี้ยเออมันก็โอเคมันก็มันก็ได้ก็แล้วแล้วแต่คุณแต่ถ้าเซ็นค้ำประกันในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นสินทรัพย์เป็นเงินทองร้านรวง อย่าเด็ดขาดเพราะถ้าคุณเซ็นผมไม่รับประกันเพราะไพ่แย่ๆมันขึ้นเพียบเลยในเรื่องการเงินระวังคุณจะต้อง มารับผิดชอบมันเองหรือระวังคุณต้องเจ็บปวดกับเรื่องนี้เพราะไพ่เนี่ยมันหมายถึงการเงินรั่วไหลและก็ความเจ็บช้ำความบอบช้ำในเรื่องการเงินหนี้สินที่ลุงลังหนี้สินที่ติดพันหรือว่าโดนกดดันถ้ามีหนี้สินก็อาจจะโดนกดดันในเดือนตุลาคมนี้ภาวะการเงินช็อตติดขัด อย่าเสี่ยงโชคโดยไม่จำเป็นถ้าอยากเสี่ยงก็แนะนำให้ลอตเตอรี่งวดละใบพอเพื่อความสมถะมันจะถูกมันก็ถูกมันไม่ถูกเราก็ไม่เจ๊งแค่ใบเดียวแต่ถ้าเราไปซื้อหลายๆใบเนี่ยมันจะเป็นการหมักหมมให้เรารู้สึกว่าหนี้เราเนี่ย มันไม่มีวันสิ้นสุดสักทีหวังอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ไปโทษดินโทษฟ้าว่าโอ้โหทำบุญบุญก็ทำแต่ทำไมไม่อนุเคราะห์ไม่ไม่มอบโชคมอบลาภให้บ้างเลยไม่ทำให้ถูกหวยบ้างเลยอันนี้คือวิถีทางของคนที่ไม่มีสติคือโกรธแล้วมันไร้สติมันไปโทษดินโทษฟ้าโทษเทวดาไปเรื่อย ความจริงแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับอ่านี่คือการเตือนเรื่องการเงินสถานการณ์ทางการเงินของราศีพิจิกในช่วงเดือนตุลาไม่ค่อย work นักนะครับอ่า อาจจะต้องติดขัดอาจจะต้องช็อตต้องประหยัดหน่อยต้องประหยัดต้องรู้จัก save บางทีอาจจะต้องเสียเงินหรือว่ามีเรื่องเสียเงินในสิ่งที่ไม่จำเป็น ระวังการเสียเงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นด้วยอย่างเช่น อุบัติเหตุรถลาหรือว่ายางรั่วรถเสียหรือว่าอะไรต่างๆนานาหรือว่ารถพังรถเฉี่ยวหรือว่าของหายถูกลักทรัพย์ ถูกโกงถูกเบี้ยว มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ครับเมื่อกี้คลิปมันตัดนะครับอ่าภายในภายในเดือนตุลาคมนี้ต้องระมัดระวังเข้าไว้นะครับระมัดระวังในเรื่องการเงินเข้าไว้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับโอเคพูดแค่นี้พอเนาะถ้ามันแย่เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาย้ำมันมากเนาะเตือนให้ระมัดระวังตัวก็พอนะครับใช้เงินใช้จ่ายอะไรระวังนะครับภาวะการเงินต้องระวังแล้วก็เรื่องราวต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับการเงินทุกอย่างต้องระมัดระวังต้อง save ต้องรู้จักประหยัดบางทีมันอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่น่าเสียขึ้นไม่น่าเสียคืออย่างที่ผมบอกไงว่าต่างๆนานารถชนบ้างรถเสียรถเฉี่ยวบ้างของหายบ้างเงี้ยนะเออ ก็นะครับสำหรับใครที่อยากฟังเรื่องความรักนะครับ คลิปความรักเนี่ยไปฟังคลิปหน้านะครับคือคือผมจะแบ่งเป็นสองคลิปนะระหว่างคลิปการงานการเงินกับคลิปความรักนะเดี๋ยวรอฟังคลิปความรักแล้วกันนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าการงานกับการเงินเนี่ยมันก็เหนื่อยขนาดนี้แล้วนะเออลองมาฟังความรักที่ว่ามันจะเหนื่อยไหมนะ <laughs> อาจจะเป็นระลอกขึ้นรอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับที่จะถาโถมมาก่อนที่เราจะเสวยสุขในเดือนเกิดของเรา ถ้ามองในแง่ดีเป็นแบบนี้ก็ได้แต่เราก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ